เออ แล้วเป็นยังไงคะ ตอกแล้ว
ก็ส
สบาย
มันดีค่ะ
รู้สึกไหม
แล้วล่ะ เออ อันนี้อยู่บนเกาะช้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วราคาคิดยังไงอะคะ?
ชั่วโมงละหกร้อยอ่ะ
ราคาชั่วโมงละหกร้อยบาท
ว้าย นี่ค่ะ มาผ่อนคลายกันบนเกาะช้างนะคะ อันนี
นี่นะคะเราก็อยู่ที่ร้านตอกเส้นสีพายเกาะช้างนะคะ
้
อันนี้จะเป็นเกาะช้างเลี้ยวซ้ายนะคะ อยู่หน้า อยู่หน้าไหนชมรม ชมรมอะไรนะ ชมรม ชมรมนำเที่ยวพื้นบ้านสลัดคอกเลยค่ะ
อ๋อ ถ้าใครแวะมาเกาะช้างก็อย่าลืมเลี้ยวซ้าย
ไปนั่งก่อนนะคะ
แวะมาที่นี่ ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ
แวะมา
เท่าไหร่คะ สี่สิบบาทค่ะ
แวะมาพายเรือ
อา นอกจากตอกเส้นไปนะคะ
พายน้ำ
ก็ยังมีน้ำมาเสิร์ฟ อะไรคะ
จ้าได้ค่ะเชิญนั่ง
อ่าราคา
น้ำ
ตาม
ไม่แพง
อะไรคะ
สบายจ้ากราบ
สี่สิบบาทเองค่ะ
น้ำอะไรอา
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สี่สิบบาท
จ้า
เข้มข้นมาก
เข้มข้นมาก
อร่อยค่ะอร่อยด้วยค่ะยังไม่กินเลย
เชิญนั่งตามพักผ่อนได้ตามสบายเลยนะคะ
พี่เอากาแฟไหม
ไม่เอา
บอกอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ ยังไม่ได้ชิมเลย.